หลังการประชุม เจ บี ซี จบลงมีท่าทีจากทั้งสองฝ่ายออกมาเรื่อยๆนะคะ สมเด็จฮุนเซนยื่นคำขาดให้ไทยเปิดด่านชายแดน บอกว่าหากไม่ดำเนินการกัมพูชาจะปิดด่านและห้ามสินค้าไทยทั้งหมดเข้าประเทศ ส่วนไทย นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี สั่งตั้งคณะกรรมการเฉพาะกิจติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา และยืนยันไทยไม่ยอมรับเขตอำนาจศาลโลก และเช้าวันนี้ไทยก็โต้กลับทางกัมพูชา โดยกองกำลังบุรพาสั่งห้ามคนไทยไปทำงานที่บ่อนปอยเปต ส่วนทางกัมพูชาก็ตัดไฟฟ้าจากไทย ตามมาด้วยภาพการประชุมนัดแรกของคณะกรรมการเฉพาะกิจติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ขณะที่ด่านบ้านแหลมจังหวัดจันทบุรี ทางกัมพูชายังปิดด่านฝั่งตรงข้าม สกัดรถขนส่งผักและผลไม้จากไทย คล้ายกับจะเป็นมาตรการในการกดดันรัฐบาลไทยค่ะ
ความไม่ชัดเจนนะครับทำให้จุดผ่านแดนถาวรช่องจอมที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับซึ่งวันนี้ด่านปิดนะครับแต่มีรถบรรทุกพ่วงกว่า สามสิบ คันมาจอดรอครับรอเพื่อข้ามไปรับสินค้าเกษตรจากฝั่งกัมพูชาในวันพรุ่งนี้นะครับ คนขับรถบรรทุกบอกว่ารอข้ามด่านครับแม้ว่ายังไม่แน่ใจนะครับว่ากัมพูชาจะสั่งห้ามนำเข้าและส่งออกสินค้าเกษตรจากไทยหรือไม่
ตอนเช้าประมาณสองโมงของเราเปิดสองโมงของเขาเปิดสามโมงนะครับ มันก็กระทบอะครับมัน
มันต้องรีบไหมพี่เพราะว่ามัน
รีบ
โดยเงื่อนเวลาที่มันจำกัด
รีบครับ บางครั้ง เอกสารนี่เราต้องอยู่ ทางไทยนี่ของทางฝั่งกัมพูชานี่เราต้องต้องต้องเสร็จแล้วครับ ต้องเสร็จแล้วมันคือมันรีบมันติดคนข้ามไปข้ามมาของ กัมพูชา เขา แต่งานเขาข้ามไปเยอะครับ
ส่วนตลาดการค้าชายแดนช่องจอม ซึ่งเป็นแหล่งจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคและอาหารสด บรรยากาศก็เงียบเหงาค่ะ ผู้ค้าบอกว่าตั้งแต่เริ่มใช้มาตรการเปิดปิดด่านสัปดาห์ละสามวันทำให้แรงงานชาวกัมพูชาเดินทางกลับบ้านเกือบทั้งหมด ไม่มีผู้ค้าจากฝั่งกัมพูชาข้ามมาซื้อของ จากเดิมเคยขายได้วันละประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท ตอนนี้เหลือไม่ถึงวันละ หนึ่งพัน บาท ผู้ค้าบางคนสต็อกสินค้าเพื่อเตรียมส่งขายที่กัมพูชาวันพรุ่งนี้ แต่บอกว่าถ้าทางฝั่งกัมพูชาปิดด่านตามคำสั่งของสมเด็จฮุนเซน สินค้าที่สต็อกไว้อาจจะเสียหายจำนวนมาก
เปิดวันจันทร์เมื่อวานคึกคักหน่อยหนึ่งแล้วก็วันนี้ปิดพรุ่งนี้เปิดแต่นี่เขาสั่งห้ามไม่ให้ซื้อสินค้าไทยเข้าไปด้วยนะเขาลงมติออกมาแล้วนะได้ยิน
คุณเซนจะปิดด่านอีก
อืมอันนั้นเนี่ยแม่ค้าก็เครียดนะสั่งของมาเป็นตันแล้วเพื่อสต็อกไว้จะให้เขมรเอาพรุ่งนี้เนาะออเดอร์น่ะแล้วสั่งมาแล้วเนี่ยเหมือนแม่ค้าบนตลาดเราเนี่ย ผักอะไรเงี้ยข้าวโพดเป็นตันๆหรือไม่ก็พวกลูกชิ้นอะไรเงี้ยเขาจะไปสต็อกไว้นะคะแต่อย่างเงี้ย พรุ่งนี้เราดูว่ามันจะเป็นยังไง
ส่วนจุดผ่อนปรนชั่วคราวช่องสายตะกูตำบลจันทบเพชรอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ประชาชนทั้งสองประเทศยังคงข้ามฝั่งกันไปมานะคะมาจับจ่ายซื้อสินค้าแต่ว่าบรรยากาศไม่คึกคักบางส่วนก็ข้ามไปซื้อสินค้าโดยเฉพาะเหล้าบุหรี่และเดินทางไปที่คาสิโนที่ช่องจุ๊บโกกีของกัมพูชาค่ะ